ครับ FC ครับไปแล้ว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 ครับโอ้ยเนาะครับเนาะ
เห็นรถด้วยนะ
ฮะ เห็นไหนก็
เห็นรถด้วยนะ
เป็นหยังไปเจ้าได้มาทางไหนเขาบ่ฮู้
เรียนครับ
โอ้
ดีมองบันเบิ้งแน่
This ครับ โอ้เพิ่นสิถอยเทียบตัวนั้นนะ โอ้โห รถมาเซ่ โอ้โห เสียหลายครับหลายอยู่ จัก บ่ได้เสียวหล่อหรอกเสียวกระทะ
รถเพื่อนดอก บอกแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่รถผม
อีกสักรอบในลุงยังไม่ครบเลยครับ โอ้ยังไม่ถึงเลยครับ1 นาที โอ้ยนะครับ อีกสักรอบพอดีเลย
ร้อนแดด
โอ้โห
ต้องเอาอีกจากคัน
เป็นยังไงครับ
ลองนั่งสิ
ผมอยากได้
หนูก็อยากได้เหมือนกัน
ไม่ผมขึ้นไปปั๊บเดี๋ยวผมใจ สวอย
ตามหาน็อตไม่เจอไม่รู้มันหล่นที่ไหน อันนี้นี่เด้น็อตนี่น็อตเบอร์10เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาใส่เอา
เกิดปัญหาอีกแล้วครับ
นี่เห็นป่ะครับน็อตอันนี้มันแน่นอยู่แล้วแต่นั่นมันเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อ
ในใจผมนะ ถ้าคันใหญ่ขนาดนี้ผมไม่เอาแต่คันเล็กผมเอา
ออกคันเล็กแล้วจะเสียใจครับ
มันจะดูปีนภูเขาไม่ได้นะ
ใช่แรงมันไม่พอ อย่างต่ำต้อง200ขึ้นถึงจะเป็นทางลุยแบบนี้ได้ ถ้าเราตัวต่ำมันนี่เวลาเราวิ่งอ่ะมันจะมีปัญหาที่ระบบปีกนกแรงสะเทือนของมัน
ไม่รู้เหมือนการเลือกภรรยาเนี่ย ทำไมลุงจิมมี่ไม่เอาคนใหญ่ตัวใหญ่ๆ แต่ลุงจิมมี่ทำไมเลือกคนตัวเล็กๆ
อันนี้เขาไม่ได้ใหญ่เขาเรียกว่าแรง
หุ่นเล็กๆอ่ะชอบ
อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เหมือนกันกับรถ ตามนั้น
งั้นก็110 ซีซีสิครับเล็กสุด
ประมาณนั้นได้เลยคันเล็ก
110 ซีซี
ย่อขนาดคันนี้ลงมาอีกครึ่งหนึ่งอ่ะผมเอาเลยอ่ะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับ110
ถ้าเข้ากับรถ3ล้อ
ก็เข้ามาใช่ประมาณนี้ครับมันเข้ามา มันจะเล็ก เล็กกว่านี้ไปอีกประมาณ 20-30 เซน
พี่ชัยสัญญาว่าคืนนี้จะเอาไว้คืนหนึ่งนะครับ
ผมจะว่าจะเอาไปซิ่ง
ไม่ผมจะตรวจการอยู่นี่
ขับได้
เอามาถึงได้ก็ขับ
ได้เราบอก
ดูแลความปลอดภัย
ขับหรือยังคะ
ขับแล้ว
ขับแล้วครับลุงจิม
ขับแล้วหลายครั้งหลายรอบแต่ผมขับไม่แรงเหมือน
โอ้โหไม่ได้ช็อตเด็ดลุงเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูปูนด้านหน้านะครับเนาะมาดูปูนด้านหน้าต่อเดี๋ยวจะได้ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้นะครับจบทุกงานแล้วสำหรับงานฉาบปูนนะครับ งานฉาบงานแต่งภายใน ฉาบนอกฉาบในนะครับ นี่คือห้องที่หนึ่ง นะครับ ห้องที่หนึ่งนี่คือฉาบเสร็จแล้วเหลือแต่คานประตูหน่อยนึงก็รอแต่ง ก็ไม่เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นภายใน นะครับ ก็ฉาบเสร็จเก็บหมดแล้วนะครับเนาะ นะครับ ฉาบเก็บหมดแล้วนะครับเนาะ ทั้งสี่ด้านเลย นะครับ ก็เสร็จแล้ว ห้องที่สอง อันนี้เป็นห้องที่สองนะครับ ที่เราต่อเติมเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ภายใน นะครับ ภายในก็ฉาบเสร็จหมดแล้วนะ เข้ามาข้างในนี่จะเย็นนะครับ แปลกเข้ามาข้างในนี่เย็นมาก เพราะว่ามันเป็นปูนหมดนะครับนะ ก็เหลือแต่คานประตูเหมือนกัน อันนี้เป็นห้องที่สาม ห้องที่สามก็ต่อเติมเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เราก็มาก่อเก็บงานวันนี้นะครับเนาะ ก็เหลือแต่คานประตูเช่นกันก็คือคานข้างล่าง รอให้มันซับตัวก่อนนี่เราก็ค่อยลงฟอง นี่ครับนะภายในเสียงอาจจะกล้องนะครับ เพราะว่ามันก่อ นี่ครับเนาะหมดเรียบร้อย นะครับอ้าวมีเจ้าของมานอนแล้วครับ
แม่บุญถิน
นะไอ้บุญหลงมานอนแล้วครับ FC
โอ้จะกินข้าวบอกอ๋อพอดีว่าจะพาไปช่วยล้างของซะหน่อย
นะ ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ งานวันนี้
เดี๋ยวไม่ช่วยหิ้วไปแล้วจะตักน้ำไว้
นะครับ
แช่ให้มันนี้ก่อนมันแห้ง
เสร็จหมดแล้วนะครับ งานวันนี้
ช่วยยกไปแป๊บหนึ่งก่อน
นะครับ ตอนนี้ที่เหลือก็ใครที่อยู่ห้องไหนก็ทำความสะอาดห้องนั้นเลยนะครับ นี่เสร็จหมดแล้วนะครับเนาะ เสร็จหมดแล้วครับ ให้ FC ดูงาน นะครับ ก็เหลืออย่างเดียวคืองานเป็น
ไปที่นู่น
เหลืองานระบบไฟ
ตรงนี้เราไม่มีน้ำ
นะครับเหลือแต่งานระบบไฟที่เราต้องรอเดินไฟภายใน
ตักน้ำแช่ไง
นะครับ งานเดินไฟก็ไม่ยากขอให้มีสายตอนนี้รอสายกับอุปกรณ์หลอดแล้วก็ปลั๊ก เต้าเสียบกับสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วด้านหน้านี่อีก2หลอด นะครับเป็นงานเพิ่มแสงสว่างบริเวณนี้ นะครับเดี๋ยวรออุปกรณ์ไฟมาก่อนเนาะ นะครับนะนี่ครับ เป็นงาน3ห้องที่เสร็จหมดเลยทั้งนอกทั้งในนะครับประตูหน้าต่างเรียบร้อยกรเกินใส่เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ มาพักได้เลยไม่พักได้เลย นะครับ เดี๋ยวพื้นนี้อาจจะเป็นฝุ่นหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเอามาเคลียร์อีกรอบหนึ่ง นะครับเป็นงานฝุ่นด้านหน้านะครับเดี๋ยวเคลียร์อะไรเสร็จก็เอาน้ำสาดได้ นะเอาน้ำสาดล้างได้ ครับเป็นงานจบหมดเลยวันนี้ นะครับสมบูรณ์แบบนะครับ จบหมดแล้วนะครับ FC นะครับ เป็นงานที่บอกได้คำเดียวว่าโอ้โหเร่งแบบ สุดๆเลย นะครับงานฉาบ เสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว ตอนนี้แม่ถินก็จะยกเก้าอี้ไป นะยกเก้าอี้ที่ทำงานปูนมันเลอะปูนนะครับก็จะไปล้างทำความสะอาดตากแดด ก็จะใช้งานได้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีความสูงเราต้องใช้เก้าอี้ไม้ไผ่เป็นตัว ขึ้นก่อแล้วก็ขึ้นฉาบนะอาจจะมีเศษปูนติดมานะครับ วันนี้เป็นวันที่ สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับในการทำงาน นะครับ ดูแต่ละห้องเข้าไปแล้วเย็นนะ เข้าไปแล้วเย็นสบายนะเข้ามาแล้วเย็นนะ คือ ห้องมันเล็กไหมก็ไม่เล็กนะสำหรับนอนสองคนได้สบาย นะนอนสองคนได้สบายสบายเลยถ้านอนคนเดียวนี่ นอนคนเดียวก็ถือว่ากว้างนะ ถ้าอยู่คนเดียวถือว่ากว้างนะครับก็จะมีแค่ที่นอนเนาะที่นอนพัดลมแล้วก็เป็นราวผ้าเนี่ยกว้างพอดีนะ ฮะ2 เมตร กว้าง2 เมตร 50นะ หนึ่งอันนั้นนะ1 เมตร2 เมตร2 เมตร 50 1 2กว้าง2 เมตร 50ยาว3 เมตรนะฮะกว้าง2 เมตร 50ยาว3 เมตรถ้านอน1คนเนี่ยพอดีเลย นะก็จะมีพื้นที่ถ้านอน2คนในไม่2คนก็ได้ก็มีนอน2คนกับพัดลม1ตัวแล้วก็ราวแขวนผ้านี่ ราวแขวนผ้าเลยนะราวแขวนผ้าเราก็นอนติดตรงหน้าต่างก็ถือว่าสบายอ่ะนะห้องพอดีครับทั้งหมดตอนนี้ทำไปแล้ว3ห้อง นะตอนนี้อยู่ประมาณ3ห้องนะครับเนาะ นี่ดู นี่ห้องนี้ห้องลุงพันนะ ลุงพันนอนแล้วนะแต่ลุงพันไม่อยู่ลุงจิมเลยมานอนแทนแป๊บหนึ่ง นะครับ นะต้องให้ลุงจิมมาเคลียร์ฝุ่นออกอะไรออกนะครับเนาะถ้าไม่กวาดไม่เคลียร์ก็นอนอย่างนี้ก็ แล้วแต่นะ เพราะว่าทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วที่นี้ต้องช่วยกันทำความสะอาดแล้วล่ะ นะครับพื้นนี่เป็นพื้นขัดมันนะครับนะเราเก็บฝุ่นออกแล้วก็เอาน้ำมาสาดล้างแล้วก็ซับน้ำออกมันก็จะพื้นก็จะเงาเลย นะครับไม่ต้องใส่รองเท้าเข้าไปข้างในได้ เนี่ยครับเนี่ยนี่ขนาดคนเดียวนะ ครับนอน2คนได้สบาย ห้องนี้จะแคบหน่อยจริงๆห้องนี้นอนคนเดียวพอดี ห้องนี้จะแคบกว่าห้องนู้นอันนี้มันกว้าง2 เมตร 50กว้าง2 เมตร 50ยาว2 เมตร 50นะครับ แต่ห้องนี้นะครับอันนี้กว้าง2 เมตร 50ยาว3 เมตร นะครับ ห้องนี้ กว้าง3 เมตรกว้าง3 เมตรยาว3 เมตรห้องนี้นอน 2-3 คนได้สบาย นะครับเนาะ อันนี้ห้องพี่แอนนะห้องนี้ กว้าง3 เมตรยาว3 เมตรนี่ห้องพี่แอนนอนนะฮะพี่แอนกับลูกสาวนะพี่แอนกับลูกสาวมานอนตรงนี้นะครับกว้าง3 เมตรยาว3 เมตร นะครับห้องนี้เป็นห้องลุงจิม ห้องลุงจิมนี่กว้าง2เมตรยาว3เมตรนะห้องลุงจิมนะครับอาจจะนอนกับพ่อฟื้นก็ได้
ห้องอะไรนะฮะ
สบายห้องนอนครับ
ห้องนอน
ครับห้องนี้ห้องลุงพันธ์นะครับห้องนอนนี่ลุงพันธ์นอนคนเดียวก็พอดีนะเพราะว่ามันกว้าง2เมตรกว้าง2เมตร50ยาว2เมตร50พอดีนะครับ นะเขาก็นอนแล้วล่ะแต่ว่าผมรอแต่งคานตรงนี้หน่อยเดียว แต่งคานให้มันความสูงเท่ากับขอบประตูนะฮะกวาดข้างในออกมาได้เลยนะกวาดข้างในออกมาได้เพราะผมทำ slope ข้างในไว้ให้อยู่ นะครับ นะ ก็งานวันนี้จบแล้วนะครับ FC ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ FC ช่วยไปดูคลิปให้เป็นกำลังแรงกายแรงใจด้วยนะครับทุกท่านขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ